คุณรู้ไหมคะว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก เขาไม่เคยบอกเคล็ดลับนี้กับคุณเลยค่ะ เพราะมันเป็นเคล็ดลับที่จะเปลี่ยนคุณจากจุดที่คุณยืน ไปสู่จุดที่คุณจะเป็นสุดยอดคนอย่างคาดไม่ถึง แน่นอน คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขารู้ว่าเงินอยู่กับคน หากอยากร่ำรวยอยากสำเร็จ จะต้องสร้างความประทับใจให้กับผู้คนให้ได้ก่อน ดังนั้นคุณจงทำสิ่งสำคัญต่อไปนี้ค่ะ ก่อนอื่นหากจะถามคุณว่า ใครคือคนสำคัญของคุณ คุณจะตอบว่ายังไงคะ หากพูดถึงคนสำคัญ คุณลองเอากระดาษกับปากกาขึ้นมาเขียนลงไป คุณจดจำชื่อของพวกเขาได้ทุกคนไหม จำรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับพวกเขาได้บ้าง และเวลาที่คุณเจอคนสำคัญเหล่านั้น สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือ คุณต้องรู้ชื่อเขา คุณต้องรู้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเขา บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเขาจะต้องอยู่ในหัวของคุณ คุณจะต้องเรียกชื่อเขาได้ทันที ทักทายเขาด้วยคำถามที่เกี่ยวกับตัวเขา และนี่เป็นวิธีการสร้างความประทับใจทุกครั้งที่เจอกันค่ะ ตัวอย่างเช่น คุณรู้จักกับผู้ชายที่ชื่อณเดชน์ และคุณณเดชน์เนี่ยเป็นคนสำคัญของคุณ เพราะว่าเขาเป็น CEO ของบริษัทใหญ่ และคุณก็กำลังวางแผนจะขอให้เขาช่วยพาคุณไปทำงานในบริษัทนั้น ครั้งแรกที่คุณได้ทำความรู้จักกับคุณณเดชน์ คุณให้พยายามจดจำชื่อเขาไว้ว่าเขาชื่อณเดชน์ และคุณก็พยายามจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขา ว่าเขาทำงานอยู่ที่บริษัท A และเขาก็เป็น CEO สิ่งที่เขาทำงานอดิเรกของเขาคือเขาชอบตีกอล์ฟ เขามีครอบครัว มีลูกและ2คน และเขาก็เดินทางไปต่างประเทศบ่อยมาก เห็นไหมคะ คุณจดจำทั้งหมดนี้ได้ เพราะมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับคนสำคัญของคุณ หากคุณมีโอกาสได้พูดคุยกัน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่คุณจดจำเอาไว้ จะเป็นบทสนทนาที่สร้างความประทับใจให้กับอีกฝ่ายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณมีโอกาสได้คุยกับคุณณเดชน์ คุณอย่าลืมทักทายเขาด้วยคำว่า สวัสดีค่ะคุณณเดชน์เป็นยังไงบ้างคะ เห็นไหมคะ เราเอ่ยชื่อเขาเข้าไปในประโยคที่เราทักทาย ถ้าเขาตอบคุณกลับมาเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมที่จะถามว่าลูกๆของคุณเป็นยังไงบ้างคะ เพราะรายละเอียดที่คุณจดจำได้คือเขามีลูก2คน แล้วตอนนี้คุณมีโอกาสได้ไปตีกอล์ฟบ้างไหมคะ คุณต้องเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยๆไหม เห็นไหมคะ เป็นรายละเอียดที่คุณยังจดจำได้ด้วย ว่าเขาชอบตีกอล์ฟและเดินทางไปต่างประเทศบ่อยมาก ส่วนคำตอบเขาก็จะตอบคุณกลับมา แน่นอนว่า การที่คุณจดจำรายละเอียดเกี่ยวกับใครสักคนได้ คู่สนทนาคุณจะประทับใจอย่างแน่นอน คุณว่าบทสนทนาในการเจอกันครั้งที่สองจะทำให้คุณณเดชน์รู้สึกประทับใจคุณไหมคะ แน่นอน ประทับใจ เพราะว่าหนึ่งและคุณจำชื่อเขาได้ คุณจำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาได้ มันทำให้เขารู้ว่าเขาเป็นคนสำคัญของคุณ โดยที่คุณเองไม่ต้องบอกเขา ลองนึกดูนะคะ ถ้าหลังจากนั้น คุณลองชวนเขาคุยเรื่องงาน และเอ่ยปากขอให้เขาช่วยเหลือคุณเกี่ยวกับการที่จะคุณอยากจะเข้าไปทำงานบริษัท A หรือคุณอยากจะได้รับโอกาสอะไรบางอย่าง มันก็น่าจะมีลุ้นกว่า ทำไมคุณจะต้องจดจำชื่อและรายละเอียดของคนสำคัญให้ได้มากที่สุด เพราะนี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดในการสร้างความประทับใจทุกครั้งที่เจอกัน เมื่อเขาเป็นคนสำคัญของคุณ คุณก็มีโอกาสได้เป็นคนสำคัญของเขา ไม่มีใครลืมคนที่จำเราได้เป็นอย่างดี จำชื่อ จำรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราได้ ยิ่งถ้าคุณเป็นแบบนั้นซ้ำๆ คุณจะกลายเป็นคนที่เขาจำได้ ไม่สำคัญว่าเขาจะเป็นคนสำคัญกว่าคุณ เพราะทุกคนมีความทรงจำและจดจำคนที่ทำให้เราประทับใจหลายๆ ครั้งได้เป็นอย่างดี ตรงกันข้าม ถ้าคุณไม่จดจำชื่อและรายละเอียดของใคร โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนสำคัญ คุณไม่มีทางทำให้คนอื่นประทับใจได้ ลองนึกดูนะคะ คุณรู้สึกยังไงเวลาคนอื่นเจอคุณ คุยกับคุณ จำชื่อคุณไม่ได้ ไม่เอ่ยชื่อ และคุณทักทายหรือตลอดการสนทนาไม่ถามเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเลย เพราะเขาจำคุณไม่ได้ เขาเลยไม่รู้ว่าจะถามอะไร แน่นอนว่าคุณอาจรู้สึกไม่ดีและไม่ชอบเขา มันไม่ใช่ว่าคุณอยากเป็นคนสำคัญของเขา คุณแค่อยากจะเป็นคนสำคัญ และเขาทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ใช่ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะเจอใคร ทักทายเขาด้วยชื่อเป็นอันดับแรก แล้วถามเรื่องเกี่ยวกับตัวเขาเล็กน้อย ถ้าคุณจำมันไม่ได้ ให้ถามเขาอีกครั้ง มันไม่เป็นการเสียมารยาทนักหรอกค่ะ ที่คุณจะถามชื่อแล้วก็รายละเอียดของคนที่คุณอยากจะจดจำเขา เพราะคุณจำไม่ได้ในตอนแรกที่เจอกัน มันจะเป็นแค่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญ แต่ว่าถ้าคุณไม่ถามเลย ครั้งต่อไปที่เจอกัน คุณก็จะทำให้เขาไม่ประทับใจอีกครั้งซ้ำๆ ดังนั้นอย่าเขินอายที่จะถามเขาว่า ขอโทษนะคะ คุณชื่ออะไรนะคะ จำได้ว่าเจอกันครั้งก่อน แต่นึกยังไงก็นึกไม่ออกจริงๆค่ะ และคุณทำงานที่ไหนนะคะ คุณสามารถถามออกไปได้เลยนะคะ แต่หลังจากที่คุณรู้แล้ว คุณจะต้องจดจำเกี่ยวกับตัวของพวกเขาเอาไว้ให้ดี อย่าพยายามจำไม่ได้ในครั้งที่สอง อย่าถามบ่อยๆ อย่าทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นแบบนี้กับทุกคน คือคุณเป็นคนจำใครไม่ได้เลย แล้วใครต่อใครก็ไม่เคยสำคัญกับคุณเลย นั่นมันจะแย่ต่อความรู้สึกของเขา และที่สำคัญ คุณไม่มีวันจะสร้างความประทับใจให้กับเขาได้เลย ดังนั้นเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตมาก หากคุณสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ รับรองค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีโอกาสได้ไปดีลงานกับใคร มีโอกาสที่จะสร้าง connection หรือมีโอกาสที่จะได้สร้างความประทับใจ คุณจะทำมันได้เป็นอย่างดี ดังนั้นสิ่งเหล่านี้สามารถนำไปปรับใช้ได้กับทุกสถานการณ์ในชีวิตเลยนะคะ รับรองว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยทีเดียว ลองดูค่ะ คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขาร่ำรวย ส่วนมากแล้วเขาจะให้เกียรติผู้อื่น และให้ความสำคัญกับผู้อื่นในเรื่องเหล่านี้เสมอค่ะ ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ชื่นชอบและติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชัน วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ